สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเพียรอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวค่ะ วันนี้คุณครูเพียรจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนาค่ะ การทำนามีอยู่ด้วยกัน 3 ลักษณะนะคะเด็กๆ ลักษณะที่ 1 ก็คือการทำนาโยน ลักษณะที่ 2 ก็คือการทำนาหว่าน ลักษณะที่ 3 ก็คือการทำนาดำนั่นเอง วันนี้คุณครูเพียรจะพาเด็กๆไปดำนา เด็กๆพร้อมที่จะไปดำนากับคุณครูเพียรหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำในการดำนามีอะไรบ้างนะคะ 1. เราจะต้องมีต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามาจากการที่เราใช้ข้าวเปลือกหว่านลงไปในนา แล้วก็เจริญงอกงามขึ้นมาเป็นต้นกล้า อันดับที่ 2 เราก็จะถอนต้นกล้านั้นขึ้นมา แล้วก็นำลงไปปักดำในนาข้าว เว้นระยะห่างให้สวยงาม เพื่อที่ต้นข้าวนั้นจะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่ อันดับที่ 3 ก็คือต้นข้าวที่เจริญเติบโต งดงามงอกงามขึ้นเขียวขจีเต็มท้องนา อันดับที่ 4 ก็คือต้นข้าวที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะออกรวงให้เราเป็นสีเหลืองอลามเต็มทุ่งทอง ที่เราเรียกว่าข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาไงคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าว แล้วก็นำเมล็ดข้าวมารับประทาน กลายเป็นข้าวสารนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ